ครูบาใหญ่ชอบฝึกคนที่ไม่เคยมีความรู้อะไรมาเลยเนี่ย อย่างตอนสร้างพระใหม่ๆเนี่ย จะหาคนทำครัว มองซ้ายมองขวา เอา สีลวัณโณนี่แหละ ตอนนั้นยังเป็นอุบาสก อุบาสก ชื่ออะไรลืมไปเลย วันชัยใช่ไหม เพราะตอนนี้ท่านเป็นพระเถระแล้ว นุ่งกางเกงขาสั้นอะไรมองซ้ายขวามาเป็นพ่อครัว ครูไม่ใหญ่จะเป็นหนูตะเภา ท่านเป็น เรียกว่าไปในบ้านเป็นน้องชาย นอกนั้นมีแต่พี่สาว พี่สาวน้องสาวสาว ทั้งนั้นที่ทำอาหารให้ท่าน แต่นั้นมันอยู่ที่บ้าน ถ้ามาอยู่ที่วัดแล้วก็ ตั้งได้ เพราะนั้นท่านไม่เคยทำอาหารเลยตั้งแต่เกิดมา แต่เคยรับประทานอาหารมาตั้งแต่เกิดมาเรื่อยมาเลย ถ้าทานได้ก็ต้องทำได้ และครูไปใหญ่กับพระเดชคุณหลวงพ่อตะชีโวก็เป็นหนูตะเภา พระเจ้าประคุณเอ๋ย ก็จะทำอาหารมาใหม่ๆนี่นะ ชิมแล้วชิมอีกจนน้ำแกงหมดหม้อยังไม่รู้รส พระเจ้าคุณหลวงพ่อตาชีโวเนี่ยองค์เนี้ย ถึงกับลำพึง ปกติ อะไรส่งมาท่านจะฉันอร่อยหมด เพราะท่านจะปรับลิ้นได้ เมื่อเราปรับรสไม่ได้ก็ปรับลิ้น เอารับรส กระทั่งวันหนึ่งอยู่ในวงฉันวงเดียวกันท่านลำพึง <laughs> ไอ้ที่จำได้เพราะประโยคมันไม่เหมือนใครในโลก แม้การจะผ่านมา10 กว่าปีเนี่ย <laughs> เฮ้ย <laughs> กูต้องไปหัดเคี้ยวเอื้อง เอ๊ะทำไมพระเดชคุณพูดอย่างนี้ คือ เขาไปเอาไอ้ใบกฐินยักษ์ เอามาจิ้มน้ำพริก เอามาถวายพระ <laughs> ท่านบอกมึงรู้ไหม นี่ภาษาพระคุณลามของท่านนะ ไอ้เนี่ยเขา ไป ทำอาหารสัตว์ เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย นี่มึงไม่ให้กูฉันได้ยังไง อันนี้ภาษาท่านนะจ๊ะ โอ้ และแล้ว at last you win ตอนสุดท้าย ท่านทำอาหารเป็นจนกระทั่ง ไอ้คำว่า พระร้องไห้เนี่ยจริง ท่านทำได้ในระดับ เหลาชั้นหนึ่ง ของประเทศด้วยเพราะต้องไปศึกษาเรียนรู้อะไรต่างๆฝึกฝนไปเรื่อยๆก็จากหนูตะเภาก็ค่อยเป็นพระมาฉันเรื่อยๆเปลี่ยนแปลงจากหนูมาเป็นพระ ได้ฉันอะไรอร่อยๆหน่อย ที่ว่าร้องไห้คืออะไรท่านออกบวช โอ้ เราสูญเสียยิ่งใหญ่ สูญเสีย พ่อครัวเอก มาเป็นพระซะแล้ว ตอนนี้มาเป็นพระครู เนี่ยฝึกตั้งแต่ไม่เป็นอะไรเลยพระครูผู้ใหญ่ชอบฝึกอย่างเงี้ย